สวัสดีค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าวันนี้ไปจนถึงสุดสัปดาห์นี้ ภาคเหนือภาคอีสานจะมีอากาศเย็นลง และประเทศไทยตอนบนจะยังคงมีฝนฟ้าคะนองจากสภาพอากาศแปรปรวนนะคะ สาเหตุเป็นเพราะว่าวันนี้ไปจนถึงวันที่ 18 พฤศจิกายนนี้ มวลอากาศเย็นกำลังอ่อนที่ปกคลุมพื้นที่ทางด้านของประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้ ส่งผลให้มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ในระดับบน พัดนำความชื้นจากทะเลเข้ามาปกคลุมพื้นที่ทางด้านของประเทศไทยตอนบนนะคะ จึงทำให้บริเวณพื้นที่ทางด้านของภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางแห่งนั่นเองค่ะสำหรับช่วงวันที่ 19 ไปจนถึงวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้ มวลอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งนะคะ จากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมพื้นที่ทางด้านของภาคอีสานตอนบนค่ะ จะทำให้บริเวณภาคอีสานนั้นยังคงมีฝนลดลง โดยเฉพาะอุณหภูมินั้นก็จะลดลงด้วยอยู่ที่ประมาณ 1-3 องศาเซลเซียสในพื้นที่ภาคอีสานก่อน ส่วนภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลงในระยะถัดไปค่ะ สำหรับภาคใต้ระยะนี้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือและลมตะวันออกยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามันประกอบกับร่องมรสุมจะเลื่อนขึ้นมาพาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนล่างและหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณช่องแคบมะละกาจึงยังส่งผลให้มีฝนตกหนักส่วนคลื่นลมทะเลจะมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 1-2 เมตรค่ะ
สำหรับพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักวันนี้มีอยู่ด้วยกันหลายจังหวัด โดยเฉพาะส่วนใหญ่อยู่ทางภาคใต้ ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูลค่ะ ส่วนจังหวัดที่มีฝนตกมากกว่า 100 มิลลิเมตรขึ้นไป อยู่ที่จังหวัดสงขลา 167 มิลลิเมตร จังหวัดระยอง 162 มิลลิเมตร จังหวัดสตูล 131 มิลลิเมตร
ช่วงนี้ไปติดตามสภาพอากาศในภาคต่างๆกันค่ะ
ภาคเหนือมีอากาศเย็นมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 21-24 องศาเซลเซียส ภาคอีสานมีอากาศเย็นกับมีหมอก อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 22-24 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24-25 องศาเซลเซียส ส่วนภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24-25 องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-25 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร สำหรับกรุงเทพมหานครวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนวันพรุ่งนี้จะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ หลังจากนั้นวันศุกร์จะมีฝนเพิ่มขึ้น60%ของพื้นที่ ก่อนที่จะมีฝนลดลงในช่วงสุดสัปดาห์นี้ขณะที่ตลอด 5 วันนี้จะมีอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-35 องศาเซลเซียส
คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในข่าวค่ำ ThaiPBS นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ